เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่เข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีด เทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ ก็ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระยาสงฆ์นะครับนะที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นพระที่อยู่ใน สายเดียวกับหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นครูบาอาจารย์นะครับนะกันและกันนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับก่อนอื่นผมก็ ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะ ทุกๆท่านเลยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับก็ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็หากท่านไหนที่เข้ามาชมนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า เก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็ติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรมาได้ที่เบอร์ 496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ในทุกคำถามมีคำตอบนะครับนะ ก็ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เวลาถามเข้ามาก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับนะประมาณนั้นนะ หากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาก็จะไปเป็นประเด็นนะครับนะก็อันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเนื่องจากว่า มีท่านใหม่ๆนะครับนะเข้ามาติดตามรับชมก็ ค่อนข้างเยอะนะก็เลยต้องเรียนนะครับนะ กฎจรรยาบรรณนะครับนะเอาไว้นะครับเพื่อจะเป็นที่ทราบกันนะ เป็นว่าเมื่อท่านชมแล้วนะครับก็ลองเข้ามาติดตามเยี่ยมชมดูก่อนนะครับนะเมื่อติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรผมอยากจะ ให้ทุกท่านนะคือยกหูเข้ามานะครับนะมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนนะ ค่อยๆสอบถามกันนะครับนะรายละเอียดต่างๆก็ มีคำตอบอยู่แล้วนะครับนะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะโทรเข้ามาได้ทุกวันนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนี้ก็ประมาณสัก10กว่านาทีนะ ก็ จะไม่ใช้เวลานะครับนะให้เยอะนะครับนะจนเกินไปนะ ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำเอาเป็นมีดนะครับก็ ด้ามไม้นะครับเป็นมีดขุดว่านขนาดเล็กนะครับของหลวงพ่อเดิมเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะ ก็หลักๆในการที่เข้ามานะครับนะ เอา มีดไม้ท่านได้ชมก็ต้องการที่จะนำเอานะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่า มีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะทุกองค์ทุกท่านนะครับมาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้รับชมนะ ลองเข้ามาชมด้วย สายตานะครับนะอันแหลมคมของท่านดูก่อนนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับก็เป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นไซส์ปากกานะ มีความยาวเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับเป็นมีดไซส์ปากกาแต่เป็นมีดขุดว่านขนาดจิ๋วนะ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับก็พูดถึงมีดขุดว่านจิ๋วนี่ก็ จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ เรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากก็แล้วกันนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับทำด้ามและฝักนั้นจะเป็นไม้คูนนะทั้งเล่มเลยนะครับเป็นไม้ต้นเดียวกันนะ พูดถึงไม้คูนนั้นก็เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นไม้ทนสิทธิ์นะ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะ เรียกว่าเป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับนะ ท่านจะพูดถึงไม้คูนนะครับนะก็จะเป็นไม้เรียกว่าเป็นไม้มงคลนะเวลาเรา มีงานมงคลนะครับขึ้นบ้านใหม่แต่งงานบวชอะไรต่างๆพวกนี้นะ เราก็มักจะเห็นนะครับนะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าไม้คูนนี่ใช้ได้ตั้งแต่รากยันยอดนะ นะครับนะใบดอกอะไรต่างๆวันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับนะก็เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลว่ากันง่ายนะครับคนโบราณก็จะนิยมใช้กันนะ เอาล่ะนะครับเรามาดูนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในก็อยากให้ไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีดทุกเล่มนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะก็หมายความว่าจะเป็นด้ามเป็นฝักนะ อาจจะเป็น มาแม้รัดต่างๆนะครับนะรวมถึงกันต่างๆก็เรียกว่ามีความสมบูรณ์นะครับแน่นหนานะ นะครับนะโดยเพราะ เล่มนี้นะครับเป็นขุดว่านจิ๋วเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะ เวลาชมมีดเวลาทำคลิปนะครับต่างๆเนี่ยผมจะเน้นซูมนะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ต้องการซูมให้เห็นรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อไม้นะครับเนื้อเหล็กอะไรต่างๆพวกนี้นะ ให้ท่านได้พิจารณานะครับนะง่ายขึ้นง่ายขึ้นว่ากันง่ายนะครับ สามหลักใหญ่ๆในการเข้ามานะครับนะศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะมีทุกเล่มเลยก็ อยากให้ท่านชมในเรื่องของ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ก็อยากจะให้ชมนะครับนะโอ้แสงจะแรงมากเลยนะครับนะจ้านะขาวจั๊วะเลยนะ นี่นะครับนะก็พยายามจะให้ดูนะครับนะให้ชัดๆนี่นะ นะครับก็ลองดูนะครับนะ เป็นมีดขุดว่านนะครับนะเป็นมีดขุดว่านนี่นะ เรียกว่า เป็นมีดที่หาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์ขลังเต็มไปด้วยความ เขาเรียกว่า ปราณีตว่ากันง่ายนะ นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะของฝากไปนะในเมื่อเราชักใบออกมาก็อยากให้ท่านได้รับชมในส่วนของภายในนะ ไหนๆดูกันแล้วก็ดูให้ทุกแง่ทุกมุมทุกจุดว่ากันง่ายนะครับนะข้างนอกที่เราเห็นอยู่ก็เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ นี่เขาเรียกว่าเก่าแบบเขาเรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะ ลองเข้ามาดูนะครับนะของเข้ามาพิจารณาดูนะ นี่นะครับนะเรียกว่าเป็นไม้คูณทั้งรุ่นเลยนะครับนะ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะมีความเข้มขลังมากๆต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็นนะ ทีนี้นะครับเราดูในส่วนของนะครับนะ ฝักไปแล้วนะครับก็ลองมาดูในส่วนของนี่นะครับนะก็ นะแสงจะแรงมากนะครับแสงจะจ้านะผมก็เดี๋ยวจะปรับลงสักนิดหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับก็นะ เป็นลายที่เขาเรียกว่า หาชมได้ยากนะครับนะ ตอกลายนี่นะเป็น มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยมนต์ขลังนี่นะ อย่างนี้เขาเรียกเป็นลายจีนนะครับนะ หาชมได้ยากเลยทีเดียวล่ะนะครับนะ นี่นะสันมีดจะหนานะครับนะในส่วนของปลายจะเป็นสันปะหมอนะครับนะส่วนตรง นี่นะ เป็นสันปะหมอส่วนตรงโคนฝักนี่ก็จะเป็น ความหนานะครับนะ เหมือนกับสันมีด ทั่วๆไปนะครับนะ จะมีสันแบนนะ นะครับที่นี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะ แป๊บเดียวปาเข้าไป10กว่านาทีนะครับกันเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับนะของมีดทุกเล่มเลยนะ นี่นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับนะหรือเรียกว่าเป็นผงอาติเจนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับเอาไว้ในกันนะครับนะ ก็โดยเฉพาะเส้นผมนะครับที่ได้ถูกปงนะครับนะเป็นวันพระใหญ่นะ วันพระใหญ่นะครับก็จะถูกเก็บเอาไว้เพื่อที่จะมาทำเป็นมวลสารนะครับสำคัญสำคัญนะ เพื่อบรรจุลงไปใน แกนกลางหรือว่ากันของมีดนี่แหละนะครับนะให้ท่านได้ เข้าใจตรงนี้นะ เมื่อนะครับบรรจุเสร็จปั๊บก็เขาก็จะปิดด้วยข้างนะครับแต่มีดเล่มนี้ด้วยอายุและก็การเวลานะครับในผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ รอยล่อนของข้างของอะไรต่างๆวันนี้ก็จะหลุดล่อนออกมานะครับแต่มวลสารก็ยังอยู่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ที่สำคัญนั้นมีดทุกเล่มนะครับผมต้องการรักษาความเป็นธรรมชาตินะครับเอาไว้นะครับได้มาแบบไหนก็จะคงสภาพแบบนั้นเอาไว้นะ จะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะรักษาความเดิมๆนะเอาไว้อันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับเพื่อที่จะให้ได้เข้าใจตรงกันนะ นี่นะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของด้ามนะครับนะสุดท้ายเลยนะด้ามเป็นไม้คูณนะครับตามที่ได้เรียนไว้เบื้องต้นนะ ทั้งเล่มเลยว่ากันง่ายนะครับนะเรียกว่า เป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับโอ้นะครับถ้ามีดแบบนี้แล้วก็ นะ ใครมีไว้ในครอบครองก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับยิ่งกว่ามีเงินทองนะครับนะไว้ในครอบครัวนะ นี่อันนี้ก็ ขยายใสๆนะครับนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้เห็นจะๆนะครับนะนี่คือเป็นไม้คูณนะแท้ๆเลยนะครับนะ นี่เป็นมนต์เสน่ห์นะครับนะความงดงามของมีดเล่มนี้นะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลาทั้งหมดก็คือ12กับ58วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่านะครับนะ เป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะครับนะหรือว่าชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ